ปี สองพันยี่สิบห้า นี้อาจจะเป็นปีที่โหดที่สุดของวงการการตลาดและครีเอเตอร์ในไทยนะครับ เพราะมีการสำรวจพบว่างบโฆษณาหดตัว แพลตฟอร์มโซเชียลปั่นป่วน ส่งผลให้ครีเอเตอร์ระดับกลางอาจต้องดิ้นรนหนักกว่าที่เคยครับ อะไรคือสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ สาม เรื่องช็อกของวงการการตลาดในไทยครับ
คุยกันเรื่องนี้กับจอน
มีผลสำรวจพบว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารการตลาดในไทยจะไม่เพิ่มงบโฆษณาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ เหตุผลหลักๆก็คือเศรษฐกิจไม่แน่นอนครับ แบรนด์ไม่แน่ใจว่าตลาดจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ แล้วก็รอดูนโยบายของรัฐบาล เงิน หนึ่งหมื่น บาทอาจจะมากระตุ้นเศรษฐกิจจริงหรือเปล่า รวมไปถึงสถานการณ์โลกนะครับ ทั้งตลาดหุ้น สงครามการค้าระหว่างสหรัฐจีน รัสเซีย ผลกระทบที่ตามมาก็คือเอเจนซี่โฆษณาอาจถูกลดงบจ้างงานลดลงครับ ทำให้ครีเอเตอร์ได้รับสปอนเซอร์น้อยลง สื่อออนไลน์ที่พึ่งพาโฆษณาอาจจะต้องดิ้นรนมากกว่าที่เคยนะครับ และมีการคาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้กำลังจะเป็นปีแห่งความเงียบของวงการโฆษณาไทยครับ ครีเอเตอร์หลายคนพบว่ายอดเข้าถึงลดลงนะครับ โดยที่ไม่มีเหตุผล ยอดขายผ่าน Affiliate ลดลงอย่างหนักเลยครับ รวมไปถึงการเข้ามาของ เอ ไอ Creator นะครับ ที่เริ่มเข้ามาแย่งงานของคนธรรมดาแล้ว TikTok และ Facebook เอง อัลกอริทึมก็ไม่แน่นอนนะครับ โพสต์ที่เคยปังวันนี้อาจแทบไม่มีคนเห็นเลยครับ ส่วน YouTube Short เน้น เอ ไอ Generate Content มากขึ้นนะครับ ทำให้เนื้อหาจริงเริ่มแข่งขันลำบาก และการ boost post ก็อาจจะไม่ได้ผลเสมอไปครับ บางวันจ่ายเงินยิง ad ก็กลับได้ยอดต่ำกว่าปกตินะครับ ปีนี้ครีเอเตอร์อาจต้องเรียนรู้มากกว่าที่เคยนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดบนแพลตฟอร์มที่เปลี่ยนตลอดเวลา ครีเอเตอร์ระดับกลางที่มีผู้ติดตามตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน คนกำลังเผชิญกับวิกฤตครับ รายได้ที่เคยได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทต่อโพสต์ แต่ในตอนนี้เอเจนซี่กลับเลือกใช้นาโนแล้วก็ macro influencer แทน เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่างบการตลาดที่ลดลง เอเจนซี่ต้องเลือกครีเอเตอร์ที่คุ้มค่าที่สุด โดยมีการค้นพบว่าอินฟลูเอนเซอร์ระดับ macro เวลาที่เขาโพสต์อะไรลงไปจะได้รับผลกระทบที่สูงกว่านะครับ มันก็เลยเหมาะกับแคมเปญใหญ่ๆ ในขณะที่อินฟลูระดับนาโนและก็ไมโครจะมี engagement ที่ดีกว่า แบรนด์สินค้าก็เลยเริ่มให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนะครับ ก็เลยมีการใช้อินฟลูเอนเซอร์ในระดับนี้ มันก็เลยส่งผลให้ครีเอเตอร์ระดับกลางอาจต้องมีการปรับตัวนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปรับอาจจะหายไปจากวงการก็ได้ครับ ให้เน้นคุณค่ามากกว่าปริมาณครับ เนื้อหาต้องมีคุณภาพไม่ใช่แค่โพสต์เยอะๆนะครับ แต่ต้องเรียนรู้แพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่ายึดติดแค่แพลตฟอร์มเดิมๆที่เราเคยทำนะครับ ถ้าใครทำ TikTok อยู่ก็ลองไปทำ Facebook หรือถ้าเกิดใครทำ Facebook ก็ลองไปทำ YouTube ดูนะครับ พยายามทำหลายๆแพลตฟอร์มดู แล้วก็ให้สร้าง community ของตัวเองนะครับ ไม่ต้องพึ่งแค่แบรนด์ ครีเอเตอร์อาจจะทำสินค้าหรือว่าบริการของตัวเองขึ้นมาดูครับ